เมื่อเด็กเนิร์ดที่ถูกบูลลี่ เขาได้พบว่าตัวเองเนี่ยมีพลังวิเศษ ที่สามารถทำให้เขากลายเป็นเจ้าของโลกใบนี้ได้เลย และเรื่องราวของเขามันเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง I WANNA TELL และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก 99 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Dark Tower กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด มันเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นที่เจคแชมเบอร์ เด็กชายวัย 11 ขวบ ที่เขาเนี่ยมักจะเห็นภาพนิมิตแปลกๆอยู่เป็นประจำ และวันนี้ก็เช่นกัน เขาสะดุ้งตื่นขึ้นหลังจากเห็นนิมิตอันน่ากลัว พร้อมกับที่เกิดแผ่นดินไหวค่อนข้างรุนแรง จนทางด้านของลอรี่ แม่ของเขาเนี่ยต้องวิ่งขึ้นมาดู ว่าเขาเนี่ยยังโอเคดีไหม ซึ่งก่อนที่เขาจะไปโรงเรียน เจคเนี่ยก็ได้แปะภาพที่เขาวาดจากนิมิตที่เขาเห็นเอาไว้ รวมกันกับภาพอื่นๆบนผนังห้องนอน ซึ่งมันเนี่ยก็มีภาพวาดของเขาอยู่เต็มไปหมด และเมื่อมาถึงที่โรงเรียน ในขณะที่เจคเนี่ยกำลังนั่งเขียนอะไรในสมุดของเขาอยู่เงียบๆที่มุมมุมหนึ่ง เพื่อนของเขาคนหนึ่งเนี่ยก็ได้เข้ามาดึงสมุดออกไปจากมือ พร้อมคำถามว่าเมื่อไหร่โลกจะแตก และพอได้ยินแบบนั้นทำให้เจคเนี่ยก็เลยวู่วามลุกขึ้นไปต่อยตีเพื่อนคนนั้นเพื่อเอาสมุดคืนมา จนคุณครูเนี่ยต้องเข้ามาแยกเขา และบอกให้เจคกลับบ้านไปสงบสติอารมณ์ก่อนดีกว่า โดยก่อนกลับบ้าน เจคเนี่ยก็ได้ไปพบจิตแพทย์ที่แม่กับรอน พ่อเลี้ยงของเขานัดเอาไว้ให้ แต่ทว่าจิตแพทย์เนี่ยก็เหมือนแม่และพ่อเลี้ยง ที่คิดว่าภาพที่เจคเห็น มันเนี่ยเป็นเพียงแค่ฝันร้าย ที่ได้เกิดขึ้นจากการสูญเสียพ่อแท้ๆของเขาไปเมื่อปีที่แล้ว โดยหลังจากที่เจคได้พบจิตแพทย์เสร็จแล้ว เขาเนี่ยก็ได้เดินออกมาข้างนอกตึก ก่อนที่เขาจะเห็นคนทำท่าทางประหลาดราวกับว่าเขาเนี่ยกำลังจะถอดหน้าของตัวเองออกมา จนเจคเนี่ยต้องขยี้ตาตัวเอง แต่อยู่ดีๆในจังหวะนั้น ชายไร้บ้านคนหนึ่งเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาพูดเตือนให้เขาระวังตัวเองเอาไว้ด้วย เพราะว่าเด็กที่พิเศษอย่างเขามักจะถูกจับตัวพาข้ามภพไปด้วย และไอ้เจ้าพวกนั้นก็ต้องการพลังจากจิตใจของเขา และเมื่อได้ยินชายไร้บ้านพูดขึ้นมาแบบนี้ ก็ทำเอาเจคเนี่ยรีบกระโดดขึ้นรถเมล์แทบไม่ทันด้วยความหวาดกลัว และเมื่อเขาเนี่ยได้กลับบ้านมาแล้ว เจคเนี่ยก็ได้มาเจอกับทิมมี่ เพื่อนบ้านวัยเดียวกันกับเขาที่หน้าอพาร์ตเมนต์ทำให้ทั้งสองเนี่ยจึงเข้าไปที่บ้านของเจคด้วยกัน และในบ้านตอนนี้ แม่เนี่ยก็กำลังเถียงกับพ่อเลี้ยงอยู่ทำให้ทิมมี่จึงขอเข้าไปรอเจคในห้องนอน ซึ่งพอเห็นว่าเจคมา พวกเขาเนี่ยก็หยุดเถียงกัน และแม่เนี่ยก็ได้บอกว่ามีคลินิกที่ดูแลเด็กที่มีปัญหาจะมาเปิดให้เข้าชมอาทิตย์นี้ และเธอเนี่ยก็คิดว่ามันเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเจคทำให้พ่อเลี้ยงเนี่ยก็เลยเสริมต่อ ว่าจะมีนักวิทยาศาสตร์มาสแกนสมองดูการนอนหลับให้ โดยเขาเนี่ยแค่ต้องไปทำการทดสอบ 2 วันทำให้เจคเนี่ยจึงได้แต่ตอบตกลงไป ก่อนที่เขาเนี่ยจะเดินเข้าห้องไปหาทิมมี่ ซึ่งเขากับทิมมี่เนี่ยก็คิดเหมือนกันว่าที่นั่นเนี่ยมันเหมือนแคมป์คนโรคจิตชัดๆการหาหมอเพิ่มก็แค่ต้องเสียเวลาไปเปล่าๆแต่ถึงอย่างนั้นการที่เจคเอาแต่นั่งจ้องรูปวาดของตัวเองบนผนังมันเนี่ยก็ทำให้ทิมมี่ขนลุกและคิดว่าเพื่อนของเขาเนี่ยโคตรบ้าเสียจริงๆโดยพอตกดึกในคืนนั้นตัวของเจคเนี่ยก็ยังนั่งอยู่ในห้องนอน แต่เขาเนี่ยก็ยังได้ยินเสียงแม่คุยกับพ่อเลี้ยงเรื่องหาทางช่วยเขากันไม่เลิกซึ่งแม่เนี่ยก็รู้สึกว่าเขาเคยเป็นเด็กที่มีความสุขมาก่อนแต่ตอนนี้เขาไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้ว และพอเจคได้ยินประโยคนั้นของแม่เขาเนี่ยก็ได้ลุกขึ้นไปดึงภาพวาดออกจากกำแพงจนหมด โดยเขาเนี่ยก็หวังว่าเมื่อเขาไม่เห็นภาพพวกนั้นเขาเนี่ยก็จะไม่ฝันหรือว่าเห็นภาพนิมิตอะไรตอนนอนอีก แต่ทว่าในคืนนั้นมันเนี่ยกลับไม่เป็นอย่างที่เจคหวังเอาไว้ เพราะว่าหลังจากที่เขาหลับไปเจคเนี่ยก็ได้ฝันเห็นภาพว่ามีชายคนหนึ่งถูกฆ่าด้วยเวทมนต์บางอย่างก่อนที่ภาพจะตัดไปยังชายผิวสีสองพ่อลูกที่ยืนหันหลังชนกัน และในมือสองข้างของทั้งคู่พวกเขาเนี่ยก็ถือปืนเล็งออกไปด้านหน้าของตัวเอง ก่อนจะสอดส่องสายตาไปรอบๆพร้อมกับฟังเสียงรอบข้างไปด้วย แต่อยู่ดีๆชายคนหนึ่งเนี่ยก็โผล่ออกมา และเพียงชายคนนั้นพูดว่าหยุดหายใจ ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็ได้ล้มลงหายใจไม่ออกและเขาเนี่ยก็จากไปทันที ก่อนที่ชายคนนั้นจะหันไปพูดกับโรแลนด์ผู้เป็นลูกต่อว่าพลังของโรแลนด์ต่อต้านเวทมนต์ของเขาได้ แต่มันเนี่ยก็คงไม่เป็นอย่างนั้นตลอดไปแน่ ทำให้โรแลนด์เนี่ยจึงยิงปืนใส่ชายคนนั้นแต่เขาเนี่ยกลับรับลูกกระสุนเอาไว้ได้ ก่อนจะทิ้งท้ายเอาไว้ว่าหอคอยจะต้องล่มสลาย ก่อนที่เขาจะได้เดินจากไป โดยหลังจากเหตุการณ์นั้น จู่ๆเนี่ยก็ได้มีภาพบ้านหลังนึงปรากฏขึ้นมา พร้อมกันกับเสียงหญิงสาวที่พูดขึ้นมาว่า จอมทมิฬเดินทางข้ามทะเลทรายและอัศวินปืนไวก็ตามเขาไป ซึ่งพอสิ้นเสียงของหญิงสาวเจคเนี่ยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา และเขาเนี่ยก็รีบวาดรูปของโรแลนด์เอาไปให้ทิมมี่ดูว่านี่เนี่ยคืออัศวินปืนไวพร้อมกันกับภาพบ้านที่หน้าประตูมีตู้ไปรษณีย์สหรัฐอเมริกาอยู่แต่ทว่าทิมมี่เนี่ยก็ไม่ได้สนใจ ทำให้เจคจึงเอาภาพบ้านหลังนั้นโพสต์ลงบนอินเทอร์เน็ตให้คนช่วยกันหาว่าบ้านหลังนี้อยู่ในนิวยอร์กจริงหรือไม่ และในขณะที่เขาเนี่ยกำลังหาข้อมูลอยู่นั้นรอนเนี่ยก็ได้มาตามเจคให้ออกไปเจอกับจิลที่ปรึกษาด้านจิตเวชที่มาจากคลินิกซึ่งเธอเนี่ยก็มาพร้อมกับโทบี้คนรถของเธอ และระหว่างที่จิลเนี่ยกำลังแนะนำตัวเจคเนี่ยก็สังเกตเห็นว่ามือของเธอเนี่ยขยับแบบผิดปกติและโทบี้เองเขาเนี่ยก็มีรอยเหมือนรอยผ่าเป็นแนวยาวจากหัวไปถึงคอ ทำให้เจคจึงขอให้แม่เข้าไปช่วยเขาเก็บของในห้องก่อนที่เขาเนี่ยจะบอกแม่ว่าสองคนนั้นเนี่ยเป็นพวกมนุษย์หนังปลอมที่เขาเนี่ยเคยเห็นในฝัน จนแม่เนี่ยเกือบจะสงสารเขาแล้วแต่รอนพ่อเลี้ยงของเขาเนี่ยก็ยืนยันว่าเจคเนี่ยดูอาการแย่ลงและเขาเนี่ยต้องไปกับจิลเดี๋ยวนี้ ซึ่งในตอนนั้นเองเจคเนี่ยก็ได้เห็นบนหน้าจอคอมพอมีคนมาตอบโพสต์ของเขาว่าบ้านหลังที่เขากำลังตามหาอยู่นั้นมันอยู่ที่ดัชฮิลล์บรุกลิน ทำให้เขาจึงได้แต่บอกแม่ไปว่าเขาเนี่ยจะไปกับจิลให้แม่เนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลอะไร แต่ทว่าสุดท้ายแล้วเจคเนี่ยก็ได้ขอเข้าไปเอาแปรงสีฟันในห้องน้ำก่อน และเขาเนี่ยก็ได้แอบหนีออกไปทางหน้าต่างปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าตึกโดยมีโทบี้ขึ้นตามมาติดๆทำให้เจคเนี่ยก็เลยวิ่งหนีลงมาทางบันไดหนีไฟก่อนจะไปที่สถานีรถไฟใต้ดิน โดยที่โทบี้กับจิลเนี่ยก็ยังคงวิ่งไล่ตามมาอยู่แต่เขาเนี่ยก็ข้ามมาอีกฝั่งก่อนจะสลัดสองคนนั้นหลุดมาได้ ซึ่งต่อจากนั้นเจคเนี่ยก็เดินตามหาจนเจอบ้านหลังที่เขาเห็นในนิมิต และบ้านเนี่ยก็เป็นบ้านร้างหลังใหญ่ก่อนที่เด็กชายเนี่ยจะเดินเข้าไปข้างในบ้าน และเขาเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับเครื่องข้ามมิติล้ำสมัยเข้าก่อนที่เขาจะใส่รหัสตัวเลขที่เคยเห็นในฝันลงไป และปรากฏว่ามันเนี่ยก็คือรหัสสถานที่ที่ชื่อว่ามิดเวิลด์ และหลังจากเหตุการณ์นั้นประตูข้ามมิติเนี่ยก็ได้เปิดออก แต่ก่อนที่เจคจะได้ก้าวข้ามประตูไปเขาเนี่ยก็ถูกบ้านขัดขวางเอาไว้อยู่พักหนึ่ง แต่เจคเนี่ยก็สั่งให้บ้านปล่อยตัวเขาก่อนที่เขาเนี่ยจะข้ามประตูมายังดินแดนมิดเวิลด์จนได้ โดยหลังจากที่มาถึงที่นี่แล้วสิ่งหนึ่งที่เจคได้รู้ก็คือฝันของเขาเนี่ยมันคือเรื่องจริง ทำให้เจคจึงเดินออกไปในทะเลทรายที่มีพายุหมุนอย่างไม่ลังเล ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นขณะเดียวกันกับการมาถึงของเขาที่ได้ถูกตรวจจับพบแล้วว่ามีการลักลอบผ่านมิติทางประตูมิติโลกเก่ามา ซึ่งทางด้านของเจคเขาเนี่ยก็ได้เดินข้ามคืนโดยไม่หยุดพัก จนเขาเนี่ยมาเจอเข้ากับกองไฟที่มอดแล้วของโรแลนด์กลางหุบเขา ก่อนที่เด็กชายเนี่ยจะยื่นภาพโรแลนด์ที่เขาวาดให้ชายหนุ่มดูว่าเขาเนี่ยรู้จักอัศวินปืนไวตรงหน้า แต่โรแลนด์เนี่ยกลับบอกว่ามันเนี่ยไม่มีอัศวินปืนไวอีกต่อไปแล้วก่อนที่เขาเนี่ยจะเก็บของเดินหนีไป และเมื่อเป็นแบบนั้นทำให้เด็กชายเนี่ยก็เลยเดินตามมาพูดถึงจอมทมิฬ โรแลนด์เนี่ยจึงคิดว่าเด็กชายอาจจะรู้ว่าจอมทมิฬเนี่ยอยู่ที่ไหน เจคเนี่ยก็เลยเอาภาพทั้งหมดให้กับโรแลนด์ดูว่าเขาเนี่ยแค่เห็นจอมทมิฬในฝันเหมือนกับที่เขาได้เห็นโรแลนด์นั่นแหละ ทำให้โรแลนด์เนี่ยก็เลยอธิบายว่าจอมทมิฬนั้นเขาเนี่ยเป็นพ่อมดที่มีชื่อว่าวอเตอร์และเขาเนี่ยจะต้องตามหาวอเตอร์ให้เจอให้ได้ ทำให้หลังจากนั้นโรแลนด์เนี่ยก็ได้พาเจคไปหาชนเผ่าหนึ่งที่เขาบอกว่าที่นั่นมีคนที่สามารถอ่านนิมิตของเด็กชายได้อยู่ และในขณะที่เจคเนี่ยกำลังอยู่กับโรแลนด์ในขณะเดียวกันที่ทางด้านของวอเตอร์พอเขาได้รู้ว่าเจคข้ามมิติมาได้เขาเนี่ยก็เดินทางข้ามมิติไปที่โลกก่อนจะไปยังบ้านร้างหลังนั้นเพื่อเก็บร่องรอยของเด็กชายมา และเขาเนี่ยก็ได้ให้ลูกสมุนบนโลกดูจนรู้ว่าเจคเนี่ยมีญาณที่บริสุทธิ์มากเขาเนี่ยจึงสามารถข้ามประตูมิติไปได้ แม้แต่ปีศาจเฝ้าบ้านเนี่ยก็ถูกเจคจัดการลงได้ด้วยซึ่งนั่นเนี่ยก็แปลว่าเด็กชายมีพลังจิตที่แข็งแกร่งมาก ทำให้วอเตอร์เนี่ยรู้สึกเหมือนตัวเองถูกแจ็คพอตเลยก็ว่าได้ที่ได้เจอเด็กที่พิเศษเช่นนี้ ทำให้วอเตอร์เนี่ยก็ได้ขอชื่อเจคมาจากจิลและโทบี้ก่อนจะทำให้สองคนนั้นเนี่ยฆ่ากันเองตายไป ส่วนในที่ทางด้านโรแลนด์เนี่ยก็ได้เก็บภาพวอเตอร์ที่ได้ยืนอยู่หน้าสถานที่แห่งหนึ่งเอาไว้ ก่อนที่เขาและเจคเนี่ยจะเดินเข้ามาในป่าจนฟ้ามืด และทั้งสองเนี่ยก็พักก่อกองไฟด้วยกัน และพวกเขาเนี่ยก็นั่งคุยกันถึงวันที่วอเตอร์ฆ่าพ่อของโรแลนด์ตายไป ซึ่งสัญลักษณ์วงกลมที่เจคเห็นมันนี่ก็คือแผนที่ของโลกกับมิดเวิลด์และก็โลกอื่นๆอีกที่ไม่รู้ว่ามีอีกเท่าไหร่ แต่ทว่าทั้งหมดเนี่ยก็มีหอคอยทมิฬเป็นศูนย์กลางคอยส่งสัญญาณพลังปกป้องทั้งจักรวาลจากความมืดอนันต์ที่อยู่ภายนอกซึ่งมีแต่ฝูงปีศาจที่พยายามจะเข้ามา และวอเตอร์เนี่ยก็ต้องการทำลายหอคอยเพื่อปล่อยให้ปีศาจได้เข้ามาและเขาเนี่ยจะได้ครองโลกที่เต็มไปด้วยปีศาจ และพอแบบนั้นโรแลนด์เนี่ยจึงต้องหาตัวและก็ฆ่าวอเตอร์ให้จงได้ โดยหลังจากที่พวกเขาเนี่ยคุยกันเสร็จพวกเขาทั้งสองเนี่ยก็แยกย้ายกันเข้านอน พอตกดึกในคืนนั้นทางด้านของโรแลนด์เนี่ยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาพอเขาฝันเห็นวอเตอร์มาบอกว่าทุกคนที่ร่วมทางไปกับเขาจะต้องตาย และเมื่อเขาหันมามองเจคเนี่ยก็ได้หายไปจากข้างตัวเขาแล้วด้วย ซึ่งทางด้านของเจคนั้นเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงแม่มาเรียกจึงได้ลุกเดินตามเสียงออกไปในป่ามืดก่อนจะถูกภาพลวงของพ่อผู้ล่วงลับหลอกว่าจะพาเขากลับบ้าน แต่แท้จริงแล้วนั่นเนี่ยก็คือปีศาจที่มาลวงเขา แต่โชคดีที่โรแลนด์เนี่ยตามมาช่วยเด็กชายเอาไว้ได้ทันแต่ทว่าตัวโรแลนด์เองเขาเนี่ยก็ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ แต่ถึงอย่างนั้นเขาเนี่ยก็พาตัวเองและเด็กชายรอดมาได้อย่างปลอดภัย และในขณะเดียวกันนั้นเองที่ทางด้านของวอเตอร์นั้นเขาเนี่ยก็ได้ไปหาแม่และพ่อเลี้ยงของเจคซึ่งแม่เนี่ยก็จำได้ว่าเขาเนี่ยคือคนในรูปที่ลูกชายวาด และทันใดนั้นวอเตอร์เนี่ยก็ได้ฆ่ารอนตายไปต่อหน้าต่อตาของแม่ แล้วก็บังคับให้แม่พาเขาไปดูภาพวาดของเจครวมทั้งใช้มนต์ทำให้เธอแสดงความทรงจำของเด็กชายออกมาจนหมดก่อนที่เขาเนี่ยจะพูดให้เธอรู้สึกผิดที่เธอเนี่ยไม่เชื่อใจลูกชายแถมยังส่งลูกเพียงคนเดียวไปเข้าโรงพยาบาลบ้าอีกด้วย ก่อนที่เขาเนี่ยจะกลับไปยังมิดเวิลด์ด้วยความมั่นใจว่าเจคเนี่ยจะเป็นผู้ทำลายหอคอยลงได้เพียงตัวคนเดียว แล้วพอแบบนั้นเขาเนี่ยจึงได้ส่งคนไปแกะรอยตามหาตัวเจคในทันที โดยที่ทางด้าน ในที่สุดโรแลนด์เนี่ยก็ได้พาเจคมาถึงหมู่บ้านท้องถิ่นเพื่อถามหาผู้ที่มีญาณแข็งแกร่งที่สุดของที่นี่ ซึ่งนั่นเนี่ยก็คืออาร่า และโรแลนด์เนี่ยต้องการรู้ว่าสถานที่ที่จอมทมิฬยืนอยู่ในภาพนิมิตของเด็กชายเนี่ยมันคือที่ไหน ซึ่งระหว่างที่โรแลนด์ถูกพาไปรักษาแผลอาร่าเนี่ยก็นั่งคุยกับเจคไปด้วย เธอเนี่ยทำให้เด็กชายได้เห็นว่าเขาเนี่ยมีญาณทิพย์ที่พิเศษขนาดไหน เพียงแค่เธอคิดเขาเนี่ยก็สามารถได้ยินความคิดของเธอได้ ทำให้อาร่าเนี่ยก็เลยให้เจคตั้งสมาธิและก็ส่งนิมิตของเขาไปให้เธอ จนเธอเนี่ยได้เห็นว่าจอมทมิฬได้ยืนอยู่ที่ดินแดนทางทิศเหนือ ซึ่งมันเนี่ยต้องใช้เวลาเดินทางถึง6 เดือน และทางที่เร็วกว่านั้นอย่างประตูมิติก็มีคนของวอเตอร์เฝ้าเอาไว้ทุกทาง แต่ทว่าทางด้านของเจคเขาเนี่ยก็คิดขึ้นมาได้ว่าพวกสิ่งมีชีวิตที่สวมผิวหนังมนุษย์ที่คอยจับตัวพวกเด็กๆมาที่นี่พวกนั้นเนี่ยอยู่กันเต็มไปหมดที่โลกของเขา ซึ่งนั่นเนี่ยก็แปลว่าจะต้องมีฐานของพวกมันอยู่ที่นั่นและต้องมีประตูมิติที่จะพาโรแลนด์ไปที่ฐานของวอเตอร์ได้ด้วย พอได้ยินแบบนั้นแล้วโรแลนด์จึงขอให้อาร่าช่วยส่งเขาไปที่โลกแทน แต่ชาวบ้านบางส่วนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยเพราะพวกเขาเนี่ยเคยตกลงกันเอาไว้แล้วว่าจะไม่ใช้ประตูมิติเว้นเพียงแต่หมู่บ้านเนี่ยจะมีภัยเพราะการใช้ประตูมิติจะทำให้เจ้าพวกนั้นรู้แล้วก็แห่กันมาได้ แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่สามารถขัดความประสงค์ของอัศวินปืนไวคนสุดท้ายตามกฎที่กำหนดไว้ได้เช่นกัน และเมื่อพวกชาวบ้านเนี่ยจำเป็นจะต้องทำตามกฎ ทำให้หลังจากนั้นก็ใช้เวลาเพียงไม่นานประตูมิติเนี่ยก็ได้พร้อมใช้แล้ว แต่ทว่าจู่ๆพวกทาฮีนสมุนของวอเตอร์เนี่ยก็ได้บุกมายังหมู่บ้านก่อน ทำให้โรแลนด์จึงรีบให้เจคไปหาที่ปลอดภัยซ่อนตัวเอาไว้ก่อนที่เขาเนี่ยจะออกไปต่อสู้กับพวกทาฮีนร่วมกับชาวบ้าน ซึ่งอาการบาดเจ็บของเขาก็ทำให้โรแลนด์สู้ได้ไม่เต็มร้อย แต่ด้วยเอ็กคาลิเบอร์ปืนที่ทำขึ้นมาเป็นพิเศษของเขาก็ทำให้โรแลนด์ยิงไม่พลาดเลยสักนัด และในตอนนี้พวกทาฮีนเนี่ยก็ได้จับเด็กๆไปไม่เลือกหน้า ทำให้ทางด้านของเจคที่ซ่อนอยู่เขาเนี่ยก็เห็นเด็กสาวคนหนึ่งมัวแต่เป็นห่วงแกะของเธอ ทำให้เขาจึงตัดสินใจออกไปช่วยพาเธอหนี และทางฝั่งของโรแลนด์เขาเนี่ยก็ถูกพวกทาฮีนอาศัยจังหวะตอนที่เขาเติมกระสุนได้พุ่งเข้ามาทำร้ายเขาและเจคเนี่ยก็ได้ถูกพวกมันจับตัวได้เสร็จแล้ว โดยที่ตอนนี้แม้ว่าร่างกายจะบาดเจ็บแต่โรแลนด์เนี่ยก็ตั้งสติได้อย่างดีเขาใช้สมาธิฟังเสียงรอบตัวและก็เฝ้ารอจนได้ยินเสียงของเจคที่ถูกลากตัวออกไปทำให้เขาเนี่ยก็เลยยกปืนขึ้นเล็งออกไปทางเสียงนั้น และเขาเนี่ยก็ลั่นไกเพียงนัดเดียวก็สามารถปิดชีพทาฮีที่จับตัวเจคอยู่ได้ และเขากับเจคเนี่ยก็รีบใช้ประตูมิติข้ามไปยังโลกให้เร็วที่สุด โดยอาร่าเนี่ยก็ไม่ลืมกำชับเตือนให้เจคระวังการใช้ยานให้ดีเพราะมันเนี่ยจะทำให้วอเตอร์สะกดรอยตามเขาได้ และเมื่อมาถึงยังโลกแล้วก่อนสิ่งอื่นใดเจคเนี่ยก็ได้พาโรแลนด์ไปที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บก่อน และสภาพของเขาเนี่ยก็ดูแย่มาก แต่การที่เขายังนั่งได้อยู่ก็ทำเอาพวกหมอแปลกใจมาก ซึ่งเขาเนี่ยก็ถูกตรวจอย่างละเอียดและหมอเนี่ยก็แนะนำให้เขานอนโรงพยาบาล1คืนเพื่อดูอาการแต่เขาเนี่ยก็ยืนการว่าเขาเนี่ยไม่มีเวลาแล้วก่อนจะดึงสายน้ำเกลือออกและเดินออกมาจากโรงพยาบาลเลย ทำให้เจคเนี่ยก็เลยต้องเอายาแก้ปวดกับวิตามินให้โรแลนด์กินไปก่อน แต่ทว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าจะไปหาประตูมิติในนิวยอร์กที่กว้างใหญ่เจอได้ยังไง จนตัวของเจคเนี่ยได้คิดอะไรบางอย่างออกเขาเนี่ยจึงได้พาโรแลนด์นั่งรถเมล์ไปลงยังที่ที่หนึ่ง และในขณะเดียวกันที่ทางด้านของมิดเวิลด์ตอนนี้วอเตอร์เนี่ยก็ได้มาหาอาร่าเพื่อบังคับให้เธอบอกมาว่าโรแลนด์เนี่ยพาเด็กชายไปที่ไหน และเธอเนี่ยก็ไม่สามารถต้านทานพลังของเขาได้จึงต้องยอมบอกออกไปว่าสองคนนั้นไปที่โลก ทำให้จากนั้นวอเตอร์เนี่ยก็ได้ฆ่าเธอตายไปอีกคนก่อนที่จะตามสองคนนั้นไป ซึ่งในตอนนี้ทางด้านของเจคเขาเนี่ยก็ได้พาโรแลนด์ไปหาชายเล่ร่อนที่เคยเตือนเขาข้างถนน และปรากฏว่าชายเล่ร่อนเนี่ยก็เคยมียานมาก่อนแต่เขาเนี่ยก็ได้สูญเสียมันไปแล้ว โดยที่ต่อมาเจคเนี่ยก็ได้ล่องรอยที่ตั้งฐานของวอลเตอร์จากความทรงจำของชายไร้บ้านคนนี้ แต่เขาเนี่ยก็ใช้ยานเยอะไม่ได้เพราะพวกนั้นเนี่ยจะตามเขามาเจอ ทำให้ทั้งสองเนี่ยจึงต้องกลับไปที่บ้านเพื่อหาข้อมูลจากภาพนิมิตที่เขาเคยเห็นมาก่อน และเพื่อจะบอกแม่ว่าเขาได้ปลอดภัยดี แต่ทว่าเมื่อพวกเขากลับมาถึงที่บ้านเจคเนี่ยกลับต้องพบเพียงเศษเถ้าธุลีของแม่ที่ถูกเผาไหม้จนเกรียมที่มันเนี่ยตกอยู่บนพื้น ทำให้ทางด้านของโรแลนด์เขาเนี่ยก็ได้แต่ปลอบเด็กชายที่กำลังเสียใจมากและสัญญาว่าเขาเนี่ยจะฆ่าวอเตอร์เพื่อแก้แค้นให้กับแม่ของเจคเอง และหลังจากที่เจคได้ตั้งสติอยู่สักพักเจคเนี่ยก็ได้หาเจอแล้วว่าประตูมิติของพวกวอเตอร์มันเนี่ยอยู่ที่ลานดิกซี่พิก และก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะบุกไป โรแลนด์เนี่ยก็ได้สอนให้เจคใช้ปืนให้เป็นและแม่นยำเพราะว่าเด็กชายมียานที่แข็งแกร่งอยู่แล้วทำให้เขาเนี่ยจึงฝึกได้ไม่ยาก และหลังจากนั้นในขณะที่ทั้งสองเนี่ยกำลังไปหากระสุนเติมที่ร้านขายปืนอยู่เจคเนี่ยก็ได้รออยู่ด้านนอกส่วนโรแลนด์เนี่ยก็ได้เข้าไปในร้านก่อนที่เขาเนี่ยจะถูกวอเตอร์โผล่มาโจมตีเข้า ซึ่งทางด้านของเจคเขาเนี่ยก็ถูกพวกของวอเตอร์ด้านนอกจับตัวไปที่ฐานของพวกมัน พอเป็นแบบนั้นโรแลนด์เนี่ยก็ต้องรีบตามไปที่ลานดิกซี่พิกโดยด่วน โดยในเวลาเดียวกันนั่นเองทางด้านของวอลเตอร์มันเนี่ยก็ได้พาเจคไปยังประตูมิติชั้นใต้ดินเพื่อจะไปยังอาวุธที่ใช้ทำลายหอคอยในอีกมิติหนึ่ง พอเป็นแบบนั้นเด็กชายเนี่ยก็ได้ใช้ยานสื่อสารกับโรแลนด์เพื่อบอกรหัสสถานที่ที่วอเตอร์เนี่ยกำลังจะพาเขาข้ามมิติไปให้โรแลนด์เนี่ยได้รับรู้ โดยในขณะที่วอเตอร์เนี่ยกำลังใช้เจคเป็นเครื่องมือทำลายหอคอยอยู่นั้น เด็กชายเนี่ยก็พยายามฝืนค้านพลังมืดของวอเตอร์อย่างเต็มที่ และเขาเนี่ยก็ยังใช้ยานเพื่อเปิดประตูมิติไว้ตลอดเวลาเพื่อรอให้โรแลนด์ข้ามตามมาได้ด้วย ซึ่งนี่เนี่ยก็เป็นการบีบบังคับให้วอเตอร์ต้องกลับไปสู้กับโรแลนด์ที่อีกฝั่งเสียก่อน ทำให้ทางด้านของโรแลนด์เขาเนี่ยก็เลยถูกวอเตอร์ทำร้ายจนบาดเจ็บและเขาเนี่ยก็หมดสติไป และเมื่อได้เห็นแบบนั้นทำให้เจคเนี่ยจึงได้ใช้ยานเอ่ยคำปฏิญาณของอัศวินปืนไวเพื่อปลุกให้เขาเนี่ยตื่นกลับมา จนทางด้านของโรแลนด์เนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นก่อนที่เขาเนี่ยจะสามารถยิงวอเตอร์ได้สำเร็จ และหลังจากการต่อสู้กันวอเตอร์เนี่ยก็ได้ถูกเขาฆ่าตาย ทำให้ฐานของวอเตอร์เนี่ยก็ถูกทำลายลงไป ทำให้เจคและเด็กคนอื่นๆและหอคอยก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างปลอดภัย และหลังจากนั้นโรแลนด์กับเจคเนี่ยก็ได้กลับมาที่นิวยอร์กหลังจากที่ทุกอย่างจบลงแล้ว ทำให้อัศวินปืนไวเนี่ยก็เลยบอกเด็กชายว่าถึงยังไงเขาเนี่ยก็ต้องไปจากที่นี่ไปยังที่ที่เป็นของเขาก่อนจะได้ชวนให้เจคเนี่ยไปด้วยกันไปคอยอยู่ข้างๆและช่วยเหลือเขาด้วย ซึ่งเด็กชายเนี่ยก็ได้ตอบตกลงด้วยความดีใจ และทั้งสองเนี่ยก็ข้ามมิติกลับไปยังมิดเวิลด์ด้วยกัน ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง The Dark Tower โดยหลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้จบ ผมก็รู้สึกชอบหนังเรื่องนี้พอสมควรเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหาหนังแอคชั่นผจญภัยสนุกๆดูอยู่แล้วก็ เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องที่ผมเนี่ยอยากแนะนำให้ลองหามาดูกันเลยครับ เพราะว่าหนังเนี่ยเข้าใจง่ายเล่าเรื่องไม่น่าเบื่อลำดับเหตุการณ์ตรงไปตรงมาดูได้เพลินจนจบ และถ้าเกิดว่าใครที่เคยดูหนังเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไง ก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนน หนังเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ 5.6 เต็ม 10 คะแนนครับ ส่วนใน Iwannatell score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ 6.5 เต็ม 10 คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นอีกมากมาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ติดตามกัน ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยไปกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากทางเรา สำหรับวันนี้ พวกเรา I Wanna Tell เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ